อยู่ไหนวะ เต้าหู้ ไหนอยู่ไหนวะ เต้าหู้หายไปไหนเนี่ยหื หายไปไหนวะ หื เต้าหู้ เต้าหู้หายไปไหนวะ หาไม่เจอเลยอ่ะ หื อยู่ไหนวะ เต้าหู้ แม่ไม่เห็นเลยเนี่ยเต้าหู้ไปไหนวะ หาไม่เจอเลยวะ อยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลยเนี่ยเต้าหู้ไปไหนเนี่ย นี่หาไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ไหนนะ หาไม่เจอเลย แม่หาไม่เจอเลยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเต้าหู้ไปไหนเนี่ย เฮ้ยหาไม่เจอเลย อยู่ไหนวะ เต้าหู้ ไปไหนวะ เต้าหู้หายอ้าวนี่ไงอยู่นี่เอง อยู่นี่เองเหรอ อยู่นี่เองเหรอ โอ้แม่ก็หาไม่เจอเนาะ อยู่ไหน อุ้ยหาไม่เจออ่ะ ยังไงลูก ไอ้เหี้ย อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ ไหนอยู่นี่เหรอ แม่จะไปทำงานแล้วลูก ไม่ไหวแล้วเล่นกับหนูไม่ได้แล้วเนี่ย แม่ไปทำงานแล้วนะ ตี2ตี3ตี4ตี5ไม่มีนอนเลย ทำไมมันดีดอย่างนี้ล่ะกลางคืนอ่ะกินกาแฟยี่ห้ออะไรเนี่ยเราเนี่ยฮะ โอ้ยไม่หลับไม่นอนเลย โอ้โหเล่นไม่หลับไม่นอนเลยกลางคืนอ่ะ ใครจะไปเล่นด้วยไหวเขาก็ต้องทำงาน เข้าใจไหม โอ้ย ตั้งแต่ตี1ยันตี5ยังไม่นอนเลย ว่างเหรอเราเนี่ยว่างเหรอ แม่ง่วงรู้ป่ะลูกชาย แม่ง่วงนอนมากเลยเนี่ย ใครจะมาเล่นกับหนูได้ลูกชาย วันนี้ไม่ต้องนอนเลยนะถ้างั้นกลางคืนไม่นอนเนี่ยไม่ต้องหาว ไม่ไหวนะเรานี่ไม่ไหวมากๆเลย กินกาแฟยี่ห้ออะไรลูกมันถึงดีดขนาดนี้ ฮะ ทำไมมันดีดขนาดเนี้ย วิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งคืน ไม่ไหวเลย เข้าใจไหมเนี่ยว่าไม่ไหวเนี่ย นอนนะลูกนะ นอนอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่ไปทำงานแล้วนะไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ ไปทำงานแล้วนะรู้ปะ